ครับ
ฮะ
อย่า
อย่าทา
ล้างอะกดเบสิก
มีปีกมุดใต้อุโมงค์
เพื่อ บินขึ้นไป
จะทำอะไร
แล้วก็เป็นเรื่องของใจ
เรื่องของใจ อมเขินๆหน่อยนึง
เนาะกับฮู้คือกันเนาะแต่ฮู้สึกว่าเก๊กๆอ่ะ
เป็นนำเจอคำถามคู่กับณนนท์ตีว่า
ฮันแหละเนาะ
เขินกันเอง
เป็นตั้งอยากยอมตีบอก ณนนท์น่ะสเปคฉันเลยฉันไม่อยากได้ณนนท์เป็นลูกแล้วทำไงอ่ะ ที่สเปคของน้องๆเขาชอบคนแก่กว่าเนาะ21 22
เล่นกันจากปี
8 ปี
8 ปีเขาเชียว แก่เกินก็สิสบายดี วันนี้มาพบกับพวกเขา
จูจีส่วนเบิง
วันนี้มา react เนาะ reaction
เจอ <laughs> เรียกฉันอะไรอย่าง
KAZZTalk ของ โอห์ม-นนนเนาะ
แบบว่าเมื่อสองหนุ่มมาแข่งกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
เขาฮู้ว่าสองคนนี้เป็นคู่ แบบไม่ไปย้อมไปนะคู่แกล้งกันนะ
คู่แกล้งคู่กันแล้วก็มา friend กันนะเคมีสะทวงสถานแรงทะลุจอระดับทั่วโลก เขาต้องใช้คำว่าทั่วโลกเนาะเพราะซีรีส์ของน้องไปทั่วโลก
ไปทั่วโลกแล้ว
ไปไปที่เวิร์กันเลยทุกคน
ชื่ออะไร
ก็ตัวมะเขือ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ตัวมะเขือมัน
ชื่ออะไร
เอิร์ธมิกตลอดเลย
แมน
มีรุ่นพี่เลยดิ
อันนั้นอันนี้มิกอันนี้เอิร์ธ คือไดโน่
แม่
แล้วเถียงกัน
อุ้ยแสดงว่าก็มีสิทธิ์นะ
ครับ
ครับ
โอเคทั้งสองคะช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยทั้งโอมแล้วก็ณนนท์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ของโอมก็สถานการณ์โควิดเนี่ยงานก็จะไม่ได้มีให้ทำใช่ไหมโอมก็ออกกำลังกาย นอนแล้วก็เรียนออนไลน์ครับชีวิตก็จะวนๆอยู่เนี่ยประมาณ2 เดือน
กินนอนเรียนออนไลน์ออกกำลังกาย
ณนนท์ล่ะ เล่นเกม
พวกช่อง YouTube อัลบั้มที่ทำอยู่เพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาณนนท์เฮ็ดเพลง
แม่นี่เพลงอ่ะเด้ แค่เพื่อนมั้ง
โอมรับบทเป็นพัดครับพัดก็จะเป็นหัวหน้าแก๊งหัวโจกนิสัยกวนๆเฮฮานะครับ
แมนนั่นแหละ
แบบสกปรกเป็นความ
สกปรก
จ๋าเลยนะครับ
นิสัยจริงใช่ไหม
ปาน
อุ๊ย
นะ
เป็น character ตรงข้าม
หัวซนกันอีก
ทุกอย่างเลยนะครับก็จะเป็นคนที่แบบเป็นระเบียบเนี้ยบต้องวางแผนทุกอย่างเพราะว่า ปานเรียนสถาปัตย์อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบมันต้องทุกอย่างมันต้องเนี้ยบการแบบการจัดวางหนังสือคือทุกอย่างมันต้องตรงกันเป็นให้
สีต้องไล่เฉดกันหมด
ใช่ต้องไล่เฉดกันคือด้วยความที่ปานมันมีความเป็นภาวะ OCD เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องเนี้ยบอะไรอย่างเงี้ย
ที่อยากรู้อยากทราบว่าอยากให้เล่าบรรยากาศในกองว่าแบบมีตอนไหนที่เราแบบเฮ้ยช่วงนี้แบบดีช่วงแบบเฮ้ยเราสนุกกับฉากนี้เราสนุกกับบรรยากาศนี้อยากกลับไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆในกองเนี่ยผมบอกเลยว่า ทุกๆคิวที่ได้ไปทุกๆฉากที่ได้ถ่ายมันสนุกในแบบของมัน ซึ่งมันสนุกมากถามว่ามันมีไหมฉากที่อยากกลับไปถ่ายมีแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอฉากใหม่ อันนี้ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวรอปิดกล้องอ่ะน่าจะ มันรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยาก
ของเมืองเขายังม่วน
แต่ว่า
แม่
อย่างเงี้ยพรุ่งนี้เดี๋ยวก็มีถ่ายแล้ว เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยของพรุ่งนี้ก็น่าตื่นเต้นว่ะทั้งที่ของเมื่อวานก็น่าตื่นเต้นแล้วนะมันเจออย่างเงี้ย
โอ้ย
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
มันไปแบบสุดๆตลอดทุกมื้อ
บ่มีหนังเลนบ่เนาะ
มันเหมือนเมื่อเราอ่าน
มี
ว่าเราทุกคนนะทีมงาน
จะทำเหรอ
ทุกคน
มีเลย
ก็จะเบิ่งได้น่าจะฟินกว่านะเออเพราะว่าตัวจริงเขาจะ
เฮ้ยเนี่ย
Behind the scene ดิ
อาทิตย์นี้เนี่ยถ่ายซีนไคลแม็กซ์แล้วนะเฮ้ยเราอยาก
ความหน้าน้อยขนาดไหมนนนนะหน้าน้อยน้อย
หน้าเรียวมาก
เราเล่นแล้วมันจะเป็นยังไงมันเป็นใน
หน้าแม่เป๊ะเลย
first impression หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันรู้สึกสนุกทุกครั้งกับการที่แบบได้เจอซีนใหม่ๆที่โอม
คุณน่ะทำท่าเฮียพอยอีก
นั่งเทียมพลอยเลย
โอ้ ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวตนเธอ เบาบาปเนอะ เป็นปลาอยากเกิดเป็นปลาอะไร
เพราะอะไร
พูดสามอย่าง
ไม่รู้
ไม่รู้ด้วย
มันลั่นเข้ามาในหัวก็ตอบเลย
ปลาสลิด
หัวไวมาก
เออพี่เรารู้สึกว่าปลาฉลามมันมีความทั้งความว่องไวความเป็นนักสู้ความเป็น fighter อะไรหลายๆอย่างว่าที่มันแบบ เรารู้สึกว่าในบางช่วงเวลาของเราอยากเป็นคนที่แบบว่าสู้หรือแบบว่ามีไหวพริบอะไรเข้ามา
เป็นไงเป็นไง
โดนยาดมป้ายตาจะทำยังไงให้หยุดแสบตาเขาโอม
ล้างเช็ดแล้วก็ยาทาครับ
ฮะ ยาทา
ล้างอะกด basic แล้วก็เช็ดออก basic แต่ไอทาคือแบบ <coughs> ไม่เชิงแบบทายาแบบไม่รู้ว่า
งง
จังไหนอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ก็ไม่รู้ก็ถามก็ตอบ
ไม่แล้วมึงรู้ปะเนี่ยว่ายิ่งล้างมันยิ่งแสบอ่ะ
ไม่รู้
มึงรู้ปะเนี่ยว่ายิ่งล้างยิ่งแสบอ่ะ
ทะเลาะกันมาแล้วหนึ่ง
ตัวเองมีปีกจะทำยังไงคะโอม
บิน มุดใต้อุโมงค์แล้วก็
มีปีกมุดใต้อุโมงค์
บินขึ้นไปใช่ไหมอ่ะอยากบินอยู่แล้วแต่ก็บินแบบมุดใต้อุโมงค์ บินต่ำบินต่ำ
บินต่
แล้วก็ อีกตัดปีกก็ไม่รู้จะตอบอะไร ก็มีปีกแล้วก็ไม่เอาปีกแล้ว
บอกชื่อผักที่ไม่มีสีเขียวมา
สีเขียว
มะเขือม่วงมะเขือเทศแครอทครับ
โอ้ยไวมากนะนนหัวไวมาก
ก็ตัวมะเขือ
ชื่ออะไรมันชื่ออะไรชื่ออะไร
ตัวมะเขือ
มันชื่ออะไรมันชื่ออะไรเออจบไปข้อต่อไป
ตัวมะเขือสีม่วง
แล้วโลกกลายเป็นสีชมพูโอมค่ะ
เอ้า
ก็จะยิ้มมีความสุขแล้วก็ เปลี่ยนเป็นปกติครับ
ไม่มีเป็นรูปธรรมสักอย่าง
ยิ้มจะทำยังไงก็ยิ้ม
สามอย่างถ้าโลกเป็นสีชมพู จะทำอะไร
แล้วก็เป็นเรื่องของใจ
เรื่องของใจ
ก็คงไม่ใช่ก็เลยกลับไปเป็นปกติ
รสชาติของพริกห้ามบอกว่าเผ็ดค่ะนนท์
แสบร้อนเหงื่อออกครับ
โอ้
นนนนี่หัวไวเลย
แม่น
ร้อนก็ไม่ใช่รสชาติ ไม่มีรสชาติเลย
อ่ะมึงนึกดิ
นึกดิ เค็ม
เมื่อเรากลายเป็นงูอยากจะเล่นไปที่ไหนมากที่สุด
ในป่าในน้ำมาที่เอวครับ
เออนะ ก็คือเดียวมาเลย
คือนะ
คือ
ในทะเลแล้วเจอฉลามจะทำยังไงคะโอม
หนีสู้ ยอมลง
ยอมโดนกินเหรอ
จะทำยังไงถ้าเกิดฝนตกแล้วไม่มีร่มคะ
เดินไปเลยครับผมแล้วก็หาเอามือมาปิดครับแล้วก็วิ่งครับ ปกติเวลาฝนตกเบาๆเลยมันเดินไปเลย
ถ้าคอแห้งจะต้องทำยังไงคะโอม
กินน้ำครับล้างคอครับ ตะโกนครับ
ไม่ได้ตะโกนอีกเหรอ
คิดไม่ทัน
ตะโกนอีกเหรอ
ไอเดียโอมแต่ละอย่าง
คิดไม่ทันนะน้องบอกว่าคิดไม่ทัน
พร้อมครับ
อย่างได้อันโจทย์
เกมธรณีนี่นี้ใครสูบกติกาการเล่นเกมนะครับโอมและนนท์จะต้องสูบลูกโป่งจากอุปกรณ์ที่
เดี๋ยว เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ก็ธรณีนี่นี้
ธรณีนี่นี้ใครสูบ
ทำไมคุณติดละครโอเคว่าตอนเด็กๆอะ โอมและนนท์จะต้องสูบลูกโป่งนะครับ จากอุปกรณ์ที่
ธรณี
ไว้ให้ใคร
ธรณีนี้ใครสูบ
โอเคโอไม่โดนลงโทษหรอกไม่เอาอ่ะวันเนี้ยจริง ไม่เอาไม่เอาไม่โดนลงโทษแน่นอน มาพร้อมสู้
คุณแน่มั่นใจตัวเอง
ว่าทำยังไงก็ได้ให้มันตกแตก3 2ไปค่ะ
โอ้ ความมันนะ ฉีกออกเลย โอ้ยจะเป็นคือกันดิ พอๆกัน
โกงอ่ะ
ไป
เอ๊บเอ๊บเอาของนนนท์คือยังบ่พอง เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอา
จังซี่ก็ได้ว่ะ เอ้ย
ผมไม่ได้ขโมยผมเอาออกผมก็ไม่ได้ใช้ไงผมก็ไม่ได้โกงไง
เออ นนนท์ชนะ
นั่นคือ เอาไปดูกันดีกว่า
ป้าเขายืนนะจนซี่ซ้ำอ่ะนั่นแหละเมื่อกี้
เออ
ไม่ไหวเหรอ
เฮ้ย
TikTok
คือฉันเขินอ่ะ
เกียร์ ໂອ້ຍເນາະ ແຕ່ໜ້າຮັກເວີຍ.
ครับผมฝากซีรีส์
ຄືອ້າຍເກຍນ້ອງນີ້ແຫຼະ
The Series ด้วยนะครับ
ครับผมเร็วๆนี้นะครับได้ชมกันแน่นอนนะครับผมรับรองว่าสนุกฟินแน่นอนครับ
ครับผมแล้วก็จะได้รับอะไรหลายๆอย่างที่เราบอกไปตอนต้นเลยนะครับยังไงก็ฝาก
ນົນກໍຈະແຕ່ງໜ້ານະນົນສະໄຕເກົາຫຼີເລີຍໄດ້ຍິງແບບນັ້ນນະ.
ครับผม KazZTalK
ຂ້ອຍຢາກແຕ່ງ ຮຽນແຕ່ງປະມານນີ້ ເຫັນຄວາມແບບວ່າກວນຂອງເຂົາເຈົ້າ.
ແບບຄ້າຍໆວ່າໃນຊີຣີນະບໍ່ຄ່ອຍແຕກຕ່າງຈາກກັບເຈົ້າເດ້.
ແມ່ນ.
ຄັນເອົາມາເບິ່ງດີໆເນາະ ເພາະວ່າ
ຄ້າຍໆກັນ.
ຄືອັນຫຍັງເກາະ ຄືແຕ່ວ່າດ້ວຍນິໄສຂອງໂອມຈະແຕກຕ່າງນິດໜຶ່ງ. ບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນຍ້ອນແບບໂອມແบບເຂີນບໍ່ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງ ຈຶ່ງເຮັດຮຽບຮ້ອຍ. ຈຶ່ງບໍ່ກວນບໍ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ປົກກະຕິນາງຈະແບບຈະແກ້ງກວ່ານີ້ໃດ໋. ເນາະ ແຕ່ວ່ານະນົນຫັ້ນຈັ່ງໃດກໍເປັນຈັ່ງຊັ້ນເລີຍ ບໍ່ວ່າເຮົາເບິ່ງຄລິບຕົວໃດມາກັນ ນະນົນກໍຊິເປັນຈັ່ງຊີ້ນະ.
ແມ່ນລະ.
ຈະເປັນຕົວເອງເລີຍ.
ໂອມເຂີນໆໜ້ອຍໜຶ່ງ
ເນາະ ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນເນາະ ແຕ່ຮູ້ສຶກວ່າເກັກໆອ່ະ.
ເປັນນຳເຈີຄຳຖາມຄູ່ກັບນະນົນຕິບໍ່?
ຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ເປັນຕັ້ງຢາກຍອມຕິບໍ່? ຕັ້ງຢາກຍອມເນາະ ແຕ່ວ່ານະນົນນະ ໂອ້ ຫົວໄວຂະໜາດເລີຍ.
ແມ່ນ.
ຕອນຖາມເຮົາຍັງຄິດຢູ່ເດ້
ໄອເດຍດີເນາະ.
ຄືໄດ້ຢ່າງດຽວຊີ້ນະ ແບບເປັນຄົນທີ່ມີການຟັງດີເລີດຂະໜາດເລີຍ. ຟັງປຸບແລ້ວເຫັນພາບປັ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 ບຊີ້ນະ.
ແມ່ນ.
เนาะ น้องเก่งอ่ะ ณนนท์น่ะ สเปคฉันเลย ฉันไม่อยากได้ณนนท์เป็นลูกแล้วอะ ทำไงอะ ไม่เป็นมัมหมี่แล้วนะทุกคน ประกาศ ณ ตรงนี้เลย เพราะว่าได้ฟังจากที่สเปคของน้อง น้องเขาชอบคนแก่กว่าเนาะ 21 22 ອຸ້ຍ
ລື່ນກັນຈັກປີ?
8 ປີ.
8 ປີ ເຂົາຊິເອົາ ແກ່ເກີນ ເຂົາຊິວ່າ.
ກະເບິ່ງພໍຫອມປາກຫอมຄໍເນາະ ກ່ອນທີ່ຈະເຖິງວັນສຸກຂອງທຸກໆວັນສຸກເນາະ ຕໍ່ໄປແລ້ວກະເຊຟເຮົາທຸກຄົນ ຖ້າຟັງເດີ ບາງເທື່ອມີຂ່າວດີທີ່ພວກເຮົາຈະເຮັດເຊຟເຮົານະຄະ. ແມ່ນ.
ບາງທີຖ່າຍຣີແອັກເຊຟເຮົາ.
ເນາະ ແຄ່ແບບມາໃຫ້ແບບວ່າຫົວໃຈຂອງປ້າໆທັງສອງໄດ້ກະຊຸ່ມກະຊວຍ. ແມ່ນ. ຄືປ້າໆທັງສອງ.
ໂອ້ຍ ฉันแก่แล้วเหรอเนี่ย
ຝາກຕິດຕາມ ຄືນ້ອງໄດ້ຝາກໄປເນາະ ຊີຣີເນາະ ຕອນນີ້ກະຊິເຂົ້າ EP ທີ 4 ແລ້ວ.
ผ่านไป 3 EP แล้วเนาะ
ແມ່ນ EP ທີ 4 นี้เขาก็จะมานอนด้วยกันนะทุกคน
ໄປເບິ່ງຜົນງານຂອງນ້ອງໆນະ.
มาขอนอนด้วยอ่ะ พัดบังเอิญหรือเปล่า แหม ໂອເຄທຸກຄົນ ຊັ້ນກະເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີທຸກຄົນເດີ ແລ້ວກໍຝາກຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໆໄປຂອงพวกเฮาเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
กระดิ่งด้วยนะคะ
ໃຫ້ພວກເຮົາແດ່ເດີເນາະ ແລ້ວກະ JUDJEEGANG ເນາະ ສາມາດຕິดตามໄດ້ເກືອບທຸກຊ່ອງທາງກັນເລີຍເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນ Facebook IG Twitter TikTok ແລ້ວກະ YouTube ເລີຍເນາະ.
ເອົາ ລາກັນໄປກ່ອນເດີ ບາຍບາຍ.